งานเขาดาวเรามีแสงสีเสียงที่ประมาณนึงนะ อย่าคาดหวังว่าจะเหมือน Land of Music อย่างนั้นนะคะ แล้วก็บรรยากาศเป็นกันเองคุณสามารถที่จะหยิบเก้าอี้มาเก้าอี้มาหรือว่าจะเป็นโต๊ะมาก็ได้นะคะ หรือถ้าอยากจะมาเป็นบุคคลมากันแค่2คนจูงมือกันมาค่าเข้า3ใบแดง
มีทั้งหมด 4-5 ไร่ครับ so เรามีพื้นที่นะครับ แล้วก็yeah backyard party ปาร์ตี้ในหลังบ้านครับ
เวย์นานาสู้ไม่หยุดผุดโปรเจกต์ใหม่ ชาวเน็ตวิจารณ์ทำไมไม่เอาเงินไปใช้หนี้ เรียกกระแสความเห็นใจได้มากมายหลังจากนานาไรบีนางดไลฟ์ขายของปักตะกร้า แต่ยกพื้นที่ให้สามีเวย์ไทเทเนียม เปิดคอนเสิร์ตเดี่ยวแบบไลฟ์สดที่สวนผึ้งไปเลยแบบเต็มๆ ถึงแม้จะประกาศยกเลิกคอนเสิร์ต Land of Music 2025 เพราะสปอนเซอร์ถอนตัว จากประเด็นที่นานาและเวย์ตกเป็นข่าวฉาวคดีฉ้อโกงเพื่อนๆ ก่อนจะปิดคอนเสิร์ตเวย์ได้พูดว่าเราเต็มที่กับทุกคนขอบคุณมากๆที่เต็มที่กับพวกเราหน้างานมีแฟนๆมาชมคอนเสิร์ตและให้กำลังใจบอกกับนานาว่าบินมาจากเยอรมันเพื่อการนี้เลยทำเอานานาไรบีนาน้ำตาซึม หลังจากกระแสตอบรับค่อนข้างดีล่าสุดนานาและเวย์ไม่ทิ้งโอกาสให้สูญเปล่าหันมาประกาศจัดเขาดาวสวนผึ้งโดยทั้งคู่ออกมาไลฟ์แจ้งรายละเอียดการจัดงานว่างานเขาดาวเรามีแสงสีเสียงแค่ประมาณนึงนะอย่าคาดหวังว่าจะเหมือน Land of Music อย่างนั้นนะคะแล้วก็บรรยากาศเป็นกันเองคุณสามารถที่จะหยิบเก้าอี้มานั่งหรือจะเป็นโต๊ะมาก็ได้นะคะหรือแค่อยากจะมาเป็นบุคคลหรือมาเป็นแค่2คนจูงมือกันมาค่าข้าว3ใบแดงเวบอกใช่ครับเหมือน house party อะครับแต่ว่าในพื้นที่กว้างอยู่ครับมีทั้งหมด 4-5 ไร่เรามีพื้นที่นะครับแล้วเราก็แยก backyard party ปาร์ตี้หลังบ้านครับนานาเสริมใครอยู่สวนผึ้งราชบุรีนะคะบรรยากาศดีมากมีอาหารมีเครื่องดื่มพร้อมทำให้มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นเอาที่ขายไปใช้หนี้เขาควรขายที่มีอยู่ใช้หนี้ไหมอ่ะคนเราไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดคนเมนที่ว่าเขาต้องเป็นคนแบบไหนกันนะอากาศดีแต่เพลงฟังไม่รู้เรื่องฟรีก็ไม่ไปตามบายจ้าเป็นคนที่มีหนี้แต่ชีวิตดีดีดีค่ะเราทำอะไรได้เพื่อหารายได้เพื่อให้ทุกคนคือคนที่ได้พยายามยังดีน่าจะขายที่สวนผึ้งใช้หนี้ขายที่ไปใช้หนี้สิหรือขายไม่ได้เพราะ ซ้ำเขาเข้าไปหนทางหาเงินก็มาจากคนที่ยังชื่นชอบเขาจะให้เขาหาจากไหนทรัพย์สินก็ต้องรอขายให้ได้พวกที่บอกสนับสนุนไปช่วยใช้หนี้ทำไมงงตรงนี้นะคุณไม่ได้เอาเงินไปให้เขาเฉยๆนะคุณได้สิ่งของได้ความสนุกกลับมาค่ะคนเราก็แปลกนะเขาทำมาหากินคนไหนที่เขาคุยได้เขาก็คงทยอยให้ถ้าเขามีตังค์ให้โอกาสเขาได้ทำมาหากินบางคนรวยๆเขาฟ้องล้มละลายเยอะแยะไปดูคนอย่าดูแค่เปลือกนอกให้เขาทำมาหากินในพื้นที่ของเขาล้มได้ก็ลุกได้สู้ค่ะคู่ชีวิตขอแค่อยู่เคียงข้างกันใครจะพูดยังไงก็ช่างหัวเขาแล้วไม่ได้อยู่ในชีวิตเราซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็เป็นไปในทิศทางที่ตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่เอาเงินไปใช้หนี้ส่วนที่มีคนถามว่าเริ่มใช้หนี้หรือยังเพราะเห็นไลฟ์สดขายของทุกวันเพจดังอย่างอีป้าข้างบ้านได้ออกมาอัดคลิปเล่าเรื่องเอาไว้ว่าสรุปแล้วเงินที่เขาได้มาใช้หนี้บ้างหรือยังด้านอีป้าข้างบ้านบอกว่ายังไม่ได้ใช้เพราะว่าเจ้าหนี้มีหลายคนแล้วก็หนี้หลายสิบล้านเพราะทั้งสองคนยังมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายแล้วเงินที่ใช้มาก็ต้องเอาไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนโดยเฉพาะค่าคอนเสิร์ตที่ถูกสปอนเซอร์ยกเลิกไปนานาเคยออกมาไลฟ์สดพูดถึงเรื่องการใช้หนี้ผู้เสียหายที่หนุ่ม กรรชัยเคยแนะนำเอาไว้ว่าเชื่อพี่นะนานาไลฟ์ขายของได้เงินมา 500,000 นานาโอนเข้าเจนี่เลยนานาโอนเข้าเจนสุดาเลยนานาโอนให้ใครก็ได้แล้วก็บอกว่าเนี่ยนานาทำงานวันนี้โอนให้คนนี้แล้วนะแต่วันนี้ขอจ่ายคนนี้ก่อนนะเดี๋ยวได้ 200,000 พรุ่งนี้เดี๋ยวจ่ายให้คนนี้ก่อนนะเพราะเขาจำเป็นต้องใช้เดี๋ยวนานาได้ 150,000 เดี๋ยวโอนให้คนนี้ก่อนนะโอนไปเลยเพราะมีเบอร์บัญชีอยู่แล้วถูกไหมอันนี้คุณเป็นหนี้คุณก็โอนให้เขาเลยมันเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจในการที่จะให้คนอื่นและเพื่อนได้เห็นว่าฉันพยายามแล้วนะหลังจากนั้นพี่ไม่รู้ว่าเขาทำหรือเปล่านานาบอกว่าตอนนี้ขอเลือกที่จะแก้ไขปัญหาก่อนดีกว่าเพราะว่าเป็นเรื่องหลักแค่เรื่องแก้ปัญหาก็ยากมากแล้วอย่างที่พี่หนุ่ม กรรชัยแนะนำก็ไปฟังแล้วก็แนะนำกับตัวนานาเองด้วยแล้วก็ที่แกเล่านั่นแหละแกก็พูดจริงๆแต่วันนี้นานาก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้พยายามทุกวันนี้ที่ไลฟ์หรือทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ในระหว่างนี้มันก็มีหลายอย่างที่นานาต้องรับผิดชอบด้วยไม่ใช่ว่าอันไหนสำคัญกว่าอันไหนเราใช้คำว่าปัญหามันหนักและมันเยอะที่จะทำให้เสร็จภายในเวลาเดียวกันแต่เป็นคำแนะนำที่ดีมากๆซึ่งพอเราจับจุดได้แล้วด้วยความที่เราตั้งใจจะแก้ด้วยแบบแรกพอมันเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันแก้แบบนั้นไม่ได้แล้วมันก็ต้องมาเดินหาจนเจอทางว่าน่าจะแก้แบบไหนต่อได้ตอนนี้เริ่มพอจะเห็นแล้วเริ่มมีสติปัญญาขึ้นมาเกิดขึ้นมาแล้วว่าอ๋อโอเคเดิมทีมันจะแก้แบบนั้นซึ่งมัน make sense ในเวลานั้นแต่พอช่วงเวลามันเปลี่ยนเหตุการณ์มันเปลี่ยนทำให้มันยากขึ้นไปอีกเราก็ต้องมองหาทิศทางว่ามันจะไปลู่ทางไหนได้เลนไหนได้มันจะแก้ปัญหาได้สุดท้ายมันก็อยู่ในเรื่องเดียวกันเรื่องการแก้ปัญหาอยู่ดี
งานเขาดาวเรามีแสงสีเสียงที่ประมาณนึงนะ อย่าคาดหวังว่าจะเหมือน Land of Music อย่างนั้นนะคะ แล้วก็บรรยากาศเป็นกันเองคุณสามารถที่จะหยิบเก้าอี้มาเก้าอี้มาหรือว่าจะเป็นโต๊ะมาก็ได้นะคะ หรือถ้าอยากจะมาเป็นบุคคลมากันแค่สองคนจูงมือกันมาค่าเข้าสามใบแดง
ครับ ใช่ครับเหมือน house party อะครับแต่ว่าในพื้นที่ที่กว้างอยู่ครับมีทั้งหมด4-5ไร่ครับ so เรามีพื้นที่นะครับแล้วก็yeah backyard party ปาร์ตี้ในหลังบ้านครับ
ใครอยู่สวนผึ้งราชบุรีนะคะ บรรยากาศดีมาก
yes
ดีมากๆ บรรยากาศดีมาก
แล้วเราเริ่มตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับ
ใช่
เริ่มตั้งแต่4 โมงเย็น
นี่ทุกคนให้ดูนะว่าตอนเย็นมันเป็นยังไงนี่พี่นาให้ดู เนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ทุกคนดู
แต่เดี๋ยวเราเริ่มก่อนหน้านี้ครับเราเริ่มสัก4 โมง
เนี่ยวันที่31ธันวาคมค่ะ เป็นงานเขาดาวนะคะ ทุกคน วันที่31ธันวาคมนะคะ เป็นงานเขาดาวค่ะ เป็นงานเขาดาว นี่เลยค่ะ บรรยากาศเราเซตเวทีกันตรงนี้แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยประมาณนี้นะคะ ไม่มีที่ให้กางเต็นท์นะ4 โมงมันยังร้อนประมาณนี้แหละ แต่แป๊บเดียวแป๊บเดียวทุกคน เพราะว่าแดดมันส่องเข้ามาแล้วนะคะ มีอาหารมีเครื่องดื่มทุกอย่างพร้อม